กลางดึกสงัดนะครับ ชายคนหนึ่งรับโทรศัพท์สายหนึ่ง วางสาย แล้วก็บอกเพื่อนร่วมงานแค่ว่าจะออกไปทำธุระส่วนตัว
อืม
ก่อนจะขอยืมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หายเข้าไปในความมืดเลย โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า นั่นคือการเดินทางเที่ยวสุดท้ายของเขา ที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่กับดักที่ถูกวางไว้อย่างเลือดเย็น
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มาจากข้อมูลที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อหลายสำนักเลย เป็นการประติดประต่อโศกนาฏกรรมของคุณสุทธิการชายวัย สามสิบสอง ปี ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่โทรศัพท์ปริศนาสายนั้น ไปจนถึงการลงมือที่เอ่อต้องบอกว่าโหดเหี้ยมมากๆ เพื่อทำความเข้าใจว่าอะไรคือแรงจูงใจ และก็ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังแผนการครั้งนี้
เรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันมีความซับซ้อนซ่อนอยู่เยอะ มันไม่ใช่แค่การทะเลาะวิวาทซึ่งซึ่งหน้า แต่มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
มีการใช้สิ่งที่เรียกว่า นางนกต่อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้เป็นเหยื่อล่อเลย แล้วที่สำคัญคือ ระดับความรุนแรงที่มันดูส่วนตัวมากๆ เกินกว่าเหตุทะเลาะวิวาททั่วไป
อืม
นั่นแหละค่ะ คือปมปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของคดีนี้เลย ความขัดแย้งแบบไหนกันที่มันรุนแรงพอที่จะเปลี่ยนคนให้ลงมือทำร้ายคนอีกคนได้อย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้
แล้วผู้หญิงคนนั้น
ใช่ ผู้หญิงที่ปรากฏตัวในคืนนั้น เธอเป็นใครกันแน่ เธอเป็นแค่เหยื่ออีกคน หรือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ตัวฆาตกร นี่คือสิ่งที่เราจะมาค่อยๆ คลี่ปมไปพร้อม ๆ กันค่ะ
งั้นเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดในคืนนั้นเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานของคุณสุทธิการเล่าว่าเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นช่วงประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ครับ คุณสุทธิการซึ่งทำงานเป็นกาดอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอยุธยา อยู่ๆก็บอกกับเพื่อนว่าจะออกไปข้างนอกสักครู่
ประเด็นที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้ใช้รถของตัวเอง แต่กลับไปขอยืมรถมอเตอร์ไซค์จากเพื่อนร่วมงานที่ชื่อคุณ เอ
บอกแค่ว่าไปทำธุระส่วนตัวแป๊บเดียว เดี๋ยวรีบเอามาคืนให้
มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ แบบค่อนข้างกระทันหันนะคะ
และตรงนี้มีสัญญาณเตือนบางอย่างเกิดขึ้นครับ คือเพื่อนๆที่ร้านพยายามจะห้ามเขาไว้ด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอคะ
ครับ เพราะสังเกตเห็นท่าทีของคุณสุติการที่ดูแปลกไป เหมือนคนกำลังมีเรื่องร้อนใจ และกำลังจะออกไปเคลียร์ปัญหากับใครสักคน แต่ก็รั้งไว้ไม่ทัน
และจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุดที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันก็คือคำบอกเล่าจากคนใกล้ชิดหลาย ๆ คนที่พูดตรงกันว่า
ว่ามีโทรศัพท์เข้ามา
ใช่ค่ะ ก่อนที่คุณสุทธิการจะรีบร้อนออกไป มีโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่งโทรเข้ามาหาเขา ซึ่งนี่น่าจะเป็นสายที่ล่อให้เขาออกจากที่ปลอดภัยไปยังจุดนัดพบมรณะนั่นเอง
หลังจากวางสายเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ตอนแรกทุกคนคงคิดว่าไปคนเดียวแต่เปล่าเลย
ไม่ใช่เลย
ครับ เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ บันทึกวินาทีสำคัญหลังจากนั้นเอาไว้ได้ทั้งหมดเลย มันเผยให้เห็นว่า ตอนที่คุณสุทธิการขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นซอยที่ค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็มืด
มีผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนท้ายมาด้วย
ใช่ครับ
และพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้คือสิ่งที่ยืนยันเลยค่ะว่า นี่คือการวางแผน ทันทีที่คุณสุทธิการจอดรถสนิท เธอรีบกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งเข้าไปหลบในเงามืดข้างทางทันที
โอ้โห ชัดเลย
มันไม่ใช่ท่าทีปกติของคนที่มาด้วยกัน แต่มันคือการส่งสัญญาณและเปิดทางให้ใครอีกคนเข้ามาลงมือ นี่คือแท็กติกนางนกต่อที่คลาสสิกมากค่ะ
การใช้คนใกล้ชิดหรือคนที่เหยื่อไว้ใจเป็นเครื่องมือนี้มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ เพราะมันปิดสวิตช์การระวังตัวของเหยื่อได้สนิทเลย
จริงค่ะ
คนร้ายไม่ต้องวางกับดักซับซ้อน แค่ใช้ความไว้วางใจเป็นอาวุธล่อเหยื่อออกมา
ถูกต้องค่ะ แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมาก หลังจากผู้หญิงคนนั้นวิ่งหลบไปได้ไม่กี่วินาที ก็มีชายคนร้ายอีกคนวิ่งออกมาจากอีกฝั่งของถนน
เดี๋ยวนะครับ จากอีกฝั่งของถนนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ วิ่งข้ามถนนมาเลย
แสดงว่าไม่ได้ซ่อนอยู่จุดเดียวกับผู้หญิงคนนั้น แต่มีการวางตำแหน่งดักรอไว้คนละจุด
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นการคุมพื้นที่ไว้แล้ว มันยิ่งตอกย้ำเรื่องการวางแผนมาอย่างดี
ชัดเจนเลยครับว่านี่คือการซุ่มโจมตีที่เตรียมการมาแล้ว
คนร้ายพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วก่อนจะกระโดดถีบคุณสุทธิการอย่างแรงจนร่วงจากรถมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบไม่ให้ตั้งตัวเลย
คุณสุทธิการดูตกใจมากครับ เขาพยายามลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไปกลางถนนเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่คนร้ายก็ตามไปทันอย่างรวดเร็ว
อืม
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันโหดร้ายและชัดเจนมากนะครับ มันคือการต่อสู้ที่ไม่เท่าเทียมกันเลย คนร้ายทั้งชก ทั้งต่อยจนคุณสุทธิการเริ่มหมดแรง ก่อนจะลากตัวกลับเข้ามาข้างทาง
และในจังหวะที่คุณสุทธิการล้มลงและไม่มีทางสู้แล้วนั่นเอง คนร้ายก็ชักอาวุธมีดออกมาแล้วกระหน่ำแทงซ้ำๆหลายครั้ง
โห
ภาพมันรุนแรงมากจนสื่อที่นำเสนอข่าวต้องใช้เป็นภาพนิ่งแทนเลยค่ะ ที่น่าตกใจคือระหว่างที่เกิดเหตุ ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งกลับออกมาจากที่ซ่อน
กลับมาดู
ค่ะ มายืนดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆ เหมือนกำลังยืนยันผลงานตามแผนที่วางไว้
มันยังไม่จบแค่นั้น ความโหดเหี้ยมมันไปไกลกว่านั้นอีก หลังจากที่แทงจนแน่ใจแล้วว่าคุณสุทธิการนอนแน่นิ่งไป คนร้ายยังเดินไปหยิบก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่แถวนั้น
ก้อนหิน
ครับ แล้วเดินกลับมาทุบที่ศีรษะซ้ำอีกหลายครั้ง
เป็นความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุมาก มันบ่งบอกถึงความโกรธแค้นส่วนตัวที่รุนแรง ไม่ใช่การชิงทรัพย์ ไม่ใช่การทะเลาะวิวาทซึ่งหน้า
มันคือความตั้งใจที่จะเอาชีวิตให้ได้สถานเดียว
ใช่ค่ะ แม้ในภาพจะเห็นว่าคุณสุทธิการพยายามฝืนร่างกายเฮือกสุดท้ายจะลุกขึ้นมา คนร้ายก็ยังใช้หินทุบซ้ำเข้าไปอีก ก่อนจะเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่มีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์พอดี เขารีบวิ่งเข้าไปดูและพบว่าคุณสุทธิการยังพอมีสติและขยับตัวได้อยู่
อ๋อ ยังไม่เสียชีวิตทันที
ครับ เลยรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยทันที
หน่วยกู้ภัยมาถึงแล้วพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าคุณสุทธิการมีบาดแผลถูกแทงทั่วร่างกายมากกว่า ยี่สิบ แผล
ยี่สิบ แผลเลยเหรอครับ
ค่ะ อาการสาหัสมาก อยู่ในภาวะหายใจรวยริน ทีมกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตไว้ไม่ไหว เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังจากนั้นตำรวจสภ.บางปะอินจะเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุครับ พบกองเลือดขนาดใหญ่ แล้วก็มีดเหล็กขุดช้าเปื้อนเลือดตกอยู่ ซึ่งคาดว่าเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด หลักฐานชิ้นที่จะไขปริศนาทั้งหมดของคดีนี้ ก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายนั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ
นี่คือจุดเปลี่ยนของคดีเลย การได้โทรศัพท์มือถือของผู้ตายมามันไม่ใช่แค่การเช็คเบอร์โทรเข้าออกนะคะ แต่มันคือการเปิดกล่องดำชีวิตส่วนตัวของผู้ตายเลยก็ว่าได้
หมายความว่ามันบอกอะไรได้มากกว่าแค่เบอร์โทรล่าสุดที่โทรเข้ามาเหรอครับ
แน่นอนค่ะ ในทางสืบสวนสมัยใหม่ โทรศัพท์คือขุมทรัพย์ข้อมูล ตำรวจสามารถตรวจสอบข้อมูลตำแหน่งย้อนหลังได้ ว่าเบอร์ของผู้หญิงคนนี้เคยอยู่กับคุณสุทธิการที่ไหนมาก่อนหน้านี้บ้าง
อ๋อ
พวกเขามีความสัมพันธ์กันแบบไหน หรือแม้กระทั่งข้อความแชทต่างๆ ที่อาจจะถูกลบไปแล้ว ก็มีโอกาสกู้คืนกลับมาได้ มันสามารถสร้างไทม์ไลน์ความสัมพันธ์ และหาแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ได้เลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันโหดร้ายและชัดเจนมากนะครับ แต่มันก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่าไว้ นั่นคือ ความแค้นอะไรที่ทำให้คนทำกับคนอีกคนได้ขนาดนี้
นั่นสิคะ
เพื่อจะตอบคำถามนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูว่าคุณสุทธิการเขาเป็นใครกันแน่
นั่นคือสิ่งที่น่าฉงนที่สุดในคดีนี้ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้จากคุณวิภาดา ผู้จัดการร้านที่เขาทำงานอยู่ รวมถึงเพื่อนร่วมงานและน้องสาว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย
ว่าไงครับ
ว่าคุณสุทธิการเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟัง ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว และที่สำคัญคือ ไม่เคยเห็นเขามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงกับใครมาก่อนเลย
คำว่าไม่เคยมีศัตรูนี่เป็นคำที่ได้ยินบ่อยในคดีแบบนี้นะครับ แต่มันก็น่าสนใจเสมอ
อืม
บางทีมันไม่ได้แปลว่าไม่มีศัตรูจริง ๆ แต่อาจหมายถึงเขาเป็นคนเก็บเรื่องส่วนตัวได้มิดชิดมาก จนคนรอบข้างไม่เคยรับรู้ถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะความขัดแย้งที่รุนแรงพอจะนำไปสู่การฆาตกรรมที่วางแผนมาอย่างดีแบบนี้ได้ มันมักจะไม่ใช่เรื่องผิวเผิน
ครับ
แย้งทางธุรกิจบางอย่างที่ทำกันลับๆ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้คนใกล้ชิดอาจไม่เคยรู้เลยก็ได้ เพราะสถานะของคุณสุทธิการคือไม่มีครอบครัว
ซึ่งนั่นยิ่งทำให้การสืบหาแรงจูงใจมันยากขึ้นไปอีก เพราะไม่มีคนใกล้ชิดที่สุดที่จะพอรู้เรื่องราวในมุมลึกๆของเขา
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ตำรวจก็มีเบาะแสที่สำคัญที่สุดอยู่ในมือแล้ว นั่นก็คือโทรศัพท์เครื่องนั้นที่จะนำไปสู่ตัวตนของผู้หญิงที่เป็นนางนกต่อ และแน่นอนว่ามันจะสาวไปถึงตัวคนร้ายที่ลงมือได้ในที่สุด
ขณะนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการเชิญตัวเพื่อนสนิทของคุณสุทธิการมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เพื่อพยายามหาชิ้นส่วนเล็กๆ น้อยๆ มาปะติดปะต่อกันว่า ก่อนจะเกิดเหตุคุณสุทธิการมีปัญหาหรือความขัดแย้งกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งก็ได้
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ การเสียชีวิตของคุณสุทธิการไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า แต่เป็นการฆาตกรรมที่วางแผนมาอย่างเป็นระบบ และเจาะจงตัวบุคคล
อืม
มีการใช้ผู้หญิงที่เหยื่อน่าจะไว้วางใจทำหน้าที่เป็นนกต่อ เพื่อล่อออกมายังจุดสังหารที่เตรียมการไว้แล้ว
และกุญแจที่จะไขปริศนาทั้งหมด ก็ถูกทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ นั่นคือโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย ซึ่งเป็นเหมือนกล่องดำที่จะเปิดเผยความลับ ความสัมพันธ์ และแรงจูงใจที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งนี้
จากข้อมูลทั้งหมด มันชี้ให้เห็นภาพที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งครับว่า แม้ภาพลักษณ์ภายนอกของคุณสุทธิการจะดูเป็นคนเรียบง่าย ไม่มีพิษมีภัย
ค่ะ
แต่เบื้องหลังชีวิตส่วนตัวที่ไม่มีใครเคยเห็น อาจมีปมขัดแย้งบางอย่างที่รุนแรงซ่อนอยู่ และรอวันที่จะระเบิดออกมา โดยที่คนรอบข้างไม่เคยคาดคิดมาก่อน
ใช่ค่ะ และมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อ เรื่องราวนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า ลักษณะนิสัยของคนคนหนึ่งที่เพื่อนๆบอกว่า เขาไม่ค่อยกลัวใคร
ครับ
และชอบไปไหนมาไหนคนเดียว ซึ่งดูเผินๆเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง เป็นคนสู้คน แต่ในอีกมุมหนึ่งมันอาจกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายอย่างไม่น่าเชื่อ
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากครับ มันเหมือนดาบสองคมเลย
ยังไงคะ
ง่ายขึ้น กลายเป็นช่องโหว่ที่คนร้ายใช้ประโยชน์ได้อย่างน่าเศร้า
ถูกต้องค่ะ มันทำให้เห็นเลยว่า ความสันโดษกับความเสี่ยง มันอาจเป็นเส้นบางๆที่เรามองไม่เห็น ซึ่งมันก็วนกลับมาที่คำถามที่ว่า
อืม
เราแน่ใจได้อย่างไรว่า เรารู้จักคนใกล้ตัวของเราดีพอแล้วจริง ๆ และความขัดแย้งส่วนตัวที่ถูกเก็บซ่อนไว้เพียงเรื่องเดียว มันสามารถบานปลายไปสู่ความรุนแรงที่คาดไม่ถึงได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่โศกนาฏกรรมครั้งนี้ ทิ้งไว้เป็นบทเรียนให้เราได้ขบคิดกันค่ะ